สวัสดีสวัสดีนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับเอฟชนายุทธกับสเก็ตฟุตบอลในช่วงเช้าๆแบบนี้กันหน่อยสวัสดีชาวสเก็ตฟุตบอลทุกๆคนด้วยนะครับสำหรับเช้านี้ถือว่ามีข่าวคราวของสิงห์บลูเชลซีมาพูดถึงกันหน่อยครับรายงานเมื่อคืนนี้บอกว่าเชลซีเดินหน้าติดต่ออาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมครับสนใจคว้าตัวโมฮัมเหม็ดคูดุสครับนักเตะสารพัดประโยชน์คนนี้ครับเล่นได้หลากหลายมากๆเลยอันนี้เป็นรายงานข่าวจากแอตแลนติกครับรวมไปถึงนักข่าวอย่างเดวิดออนสตินครับรายงานบอกว่าเชลซีได้ติดต่อหาอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมครับเพื่อแจ้งให้รู้ว่าผู้เขาสนใจจะเซ็นสัญญากับโมฮัมเหม็ดคูดุสซึ่งเชลซีใกล้ที่จะตกลงสัญญาส่วนตัวกับทางคูดุสได้แล้วด้วยครับเชลซีเนี่ยยังไม่ได้ยื่นข้อเสนอให้กับอาแจ็กซ์ในแบบทางการครับแต่ก็ได้เริ่มต้นเจรจากันแล้วด้วยคูดุสเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่เชลซีพิจารณาไว้และตอนนี้การเจรจาสัญญาส่วนตัวกับคูดุสใกล้จะได้ข้อสรุปคูดุสเนี่ยมีสัญญากับอาแจ็กซ์ยาวจนถึงปี สองพันยี่สิบห้า แล้วเมื่อเดือนเมษายนเขาก็ปฏิเสธการขยายสัญญาเพิ่มอีกหนึ่งปีสนใจโบกมือลาทีมแล้วนะครับนับตั้งแต่ประเดิมสนามในเนเธอร์แลนด์นั้นคูดุสผ่านการลงสนามไปมากถึงเจ็ดตำแหน่งครับไล่ตั้งแต่มิดฟิลด์ตัวรับไปจนถึงกองหน้าแต่ส่วนใหญ่จะใช้เวลาไปกับการยืนทางปีกขวา ดาวเตะวัย ยี่สิบสอง ปีอย่างคูดุสทำไป สิบแปด ประตูกับ เจ็ด แอสซิสต์นะครับจากการลงสนาม สี่สิบสอง เกมในทุกรายการให้กับอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมในฤดูกาลที่แล้วเขายังยิงเบิ้ลในเกมที่ช่วยให้กาน่าเอาชนะเกาหลีใต้ สามสอง นะครับในรอบแบ่งกลุ่มฟุตบอลโลกที่กาตาร์เมื่อปลายปีที่ผ่านมาครับ สองพันยี่สิบสอง ถือว่าเป็นนักเตะที่เชลซีหมายมั่นปั้นมืออยากจะได้มาร่วมงานในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้สำหรับโมฮัมเหม็ดคูดูสครับใกล้จะตกลงสัญญาส่วนตัวกับนักเตะได้แล้วด้วยณเวลานี้ครับโอ้โหเตรียมรอรับได้เลยถ้าว่าคุยอะไรเสร็จสับนะครับอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมว่ายังไงก็จัดมาให้วัยรุ่นจัดไปยาวเลยครับผมแฟนบอลเชลซีจัดมาเลยฮะจัดไปยาวๆนะจ๊ะ